ฝากใจรักรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่าง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รอบรั้ว เอช ยู ซึ่งจะนำเสนอเรื่องราวและกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในรั้วมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ไปติดตามชมกันค่ะ ในวันศุกร์ที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางสำนักพัฒนานักศึกษาและส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ได้จัดโครงการวันชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีท่านดอกเตอร์นิวัฒน์ สวัสดิ์แก้ว รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและชุมชนสัมพันธ์ เป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยคณาจารย์เจ้าหน้าที่และตัวแทนนักศึกษาจากคณะต่างๆ เข้าร่วมในกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ ภายในกิจกรรมและนำร้องเพลงชาติ ณ ลานหน้าเสาธงมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ โดยกิจกรรมที่จัดเพื่อส่งเสริมให้บุคลากรและนักศึกษาแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี และเทิดทูนสถาบันหลักของชาติให้ธำรงอยู่ เป็นศูนย์รวมจิตใจและความสามัคคีของคนในชาติค่ะ สำหรับวันนี้รายการรอบรั้ว เอช ยู ก็หมดเวลาลงแล้ว ครั้งต่อไปทางรายการจะนำเสนอเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชม แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามชมกันในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ฝากใจรักรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่างจะร่วมทางร่วมถิ่น หวังทวินเป็นหลักชัย จากจะหมุนหมุนหมุนดุลแห่งธรรม จากแห่งธรรมนำทางชี้ทางให้ เด่นเป็นสีเป็นศักดิ์หลักของเมืองหาดใหญ่ สัญลักษณ์ล้ำเลิศค่า มหาวิทยาลัยหาดใหญ่แกร่งเกรียงไกร